ไหนหนึ่ง ใช่เปล่า
Welcome to your first night at Ice Cream.
ใช่ไนท์เปล่า เออ
อ่ะหนึ่งวันอีกแล้วนะ
You should read this note before you start serving.
ใช่
คุณควรอ่านสิ่งนี้
เพื่อเตรียมไอศกรีมที่ดีที่สุดทำให้ขั้นตอนนี้ต่อไปอะไรอ่านไม่ออก
ก่อนที่บริการลูกค้า
Anyways,
โอเค
you can start your job now.
ยังไงก็ตามคุณสามารถโอเค
อุ้ยสูงเกินเท่าไหร่เนี่ย
มี อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ เออ ใส่ละ
อ๋อกากเหรอ
โอ้โหให้เติมอีก
อ๋อมันให้เป็นเหมือนเป็นฆาตกร
อ๋อสามารถเป็นฆาตกรได้ด้วย น่าดูนี่
อันนี้ใช่ไหมที่มันให้อ่านอ่ะเตรียมไอศครีมไม่รู้ครับไม่อ่านครับไม่อ่าน
รับออเดอร์ออเดอร์ครับ
เออนี่ก็อ่ะเดี๋ยวเขาเป็นคนทำให้เดี๋ยวเองรับออเดอร์
โอเคครับ ปืนไรเฟิล
ไอติมช็อกโกแลต
ออกคำสั่ง
ต้องทำยังไงอ่ะ
ฮะ ตู้ไอติมอยู่ไหน
อันนี้เหรอ อะทำไงอ่ะ ทำจากข้างหลังนะ
ข้างหน้า อ๋อนี่ไง
อ๋อ
แล้วก็กดเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวนะมันต้องเอาโคนไอติมด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ น่าจะใช่แหละ
ไปไปไปกูทำเอง เฮ้ยอย่าเดินผ่านสิ
ขอโทษ
สีเหนียวรอพ่อก่อนนะลูกพ่อกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก
ลำบากตรงไหนอ่ะ
เออได้แล้วครับคุณลูกค้า
อุ้ย
ทีหลังแดดมันดีๆดีเฮ้ย
ชำระเงินที่นี่ Thank you
โอ้ชิทอง
อ๋อกด V ได้เหรอ เอออีกแล้ว
เออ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 
มาไวเกินลูกพี่
นั่นคือพี่ชายไอศกรีม
ใช่ไอ ฉันต้อง ฉันจะต้องให้สิ่งเห็นสิ่งต่างๆอะไร
ค่ะ
หรือส่องไฟฉายไปก่อนนะครับ
เอ้ย แล้วนี่นายหรือเท่าฐาน
อะไรนะ
วานิลาหรือเท่าฐาน
ทำไม
ไปดูสีดิ
โอ้ เดี๋ยวว่าปูนมากกว่านะ
เออ
ใครอะข้างนอก
ผงกระดูกใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ฮะ
ออริล่าไอ้นี่เจ้าของคนสร้างไง
อ๋อ
เดี๋ยวมองหน้ากูไปนู่น
โห
Get I get I guess
ออเดอร์ครับออเดอร์สตรอเบอรี่ให้ลูกค้าครับ
มา
ช่วงเวลาว่างๆส่องไฟฉายไปก่อนนะครับ โอ้ยแสบตา โอ้ยแสบตา
มีซิกแพคซะด้วย
โหแต่เส้นตัวสูงกว่าจัดเลยนะ
เตี้ยแปลก
โอ้โห อะไรอ่ะ ใครมากินในร้านอ่ะ ฮะ อะไรตก
เสียงจากนี่เหรอ ไม่เสียงจากในนี้แน่นอน
มีกล่องด้วยอ่ะสี่กล่อง 4K กล่องความละเอียดอัตรา
อุ้ย เราทุกคนกรีดร้องสำหรับไอศครีม
ฮะ
คุณเป็นคนต่อไป
จะเปิดปิดประตูเล่นทำไมเนี่ย
ฉันต้องออกไปจากที่นี่มันเป็นที่สิ้นสุดเปลี่ยนแปลงสำหรับฉันของฉันแล้ว
ฮะ
เว้ย
ไหนสอง
นายสองคนจะกรีดร้อง
ออกไม่ได้เหรอ ออกไม่ได้เหรอ ออกไม่ได้เหรอนี่ค้อน
ถูกส่งไปนะ
เติมอีกแล้ว เราต้องทำความสะอาดร้านตอนไหนเอ่ย อะไรอ่ะใช้ กล้องแล้ววาง ไว้สอง
ต้องไปเหรอในกล้องอ่ะ
อ๋ออ๋อนั่นไงกล้องที่บอกว่าระดับ 4K อันตรา
กล้องกากกล้องกู 5K
โอ้ย
เอาต้าเอาต้าเอาต้าเลย
แต่เขา KK
กล้องเขา IUK โคตรคม
คมจัด แต่ของเขาสเกลลิตัน
เขาอ่ะพลิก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 เซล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 
อ๋อ แล้วเขาปลอ
เขาโคตรโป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 
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาลูกค้ามา
เฮ้ยทำไมหัวเป็นงั้นวะ
หมวก หมวกใหญ่
เอาหมวก
อาจจะผมยาวก็ได้
Yeah, get a gas
เพราะแล้วผมยาวขนาดไหนวะนั่น
ไม่ทำก็ได้
โอเคไอศครีมวันนี้ลาฮะ
เป็นชินเจียวในวันพีซอ่ะ อาจจะเป็นชินเจียวในวันพีซ
อ๋อ
โดนกราฟต่อยหัวยู่เลย
<laughs> เฮ้ยแต่หลานก็ทำกลับมาแล้วนะ
ลูฟี่
อืม
ลูฟี่ ลูฟี่
สปอย
เฮ้ยนานแล้ว
ไม่อาจจะมีคนยังไม่ดูไง
ใช่เหรอมึง ตอนนั้นมันสงครามมันยังไม่ดูอีกเหรอวะ
เฮ้ย แล้วโทรศัพท์
รับเลยรับเลย
โอเคอ้าวจะมาบังทำไม โอเคสวัสดี
เอย What do you doing ฉันจะตามคุณไปทุกที่
ฉันจะตามคนไป ไม่มีทุกที่แล้ว
ผีหลอกวิญญาณร้อน
เออ อะไรเนี่ย นั่นคงเป็นเด็กโง่บางคนที่เล่นตลกกับฉันที่ไม่ควรกังวลเกี่ยวกับมัน
นั่นคงเป็นเด็กโง่ที่เล่นตลก
ฉันควรเช็คกล้องเผื่อไว้นะกล้องเช็คตรงไหน
เช็คตรงไอ้ที่เราไปเอากล้องอ่ะ
อ๋อนี่ไง ไอคอมที่ขึ้นไวรัสเนี่ยนะ เฮ้ยบัง
โอ้ย
เฮ้ยบัง <laughs> เออเอาไปเลยเอาไปเลย
คอม
เดี๋ยวจะมีนะ
เดี๋ยวเขาเป็นคนเสียสละเอง
เทศอะไร นี่ไง
เฮ้ยข้างหน้า กล้องหน้า
นี่คือกล้องระดับ 4K Ultra เดี๋ยวก็ขึ้นมาตรงกล้องนะเชื่อไหม
เออรถอะไรผ่านอ่ะ
ไม่รู้อะ
ทำไมอยู่ถึงยืนตรงนั้น ทำไมพี่ชายถึงยืนตรงนั้น
พี่ชายหายไปแล้วลูกค้ามา ปะเดี๋ยวขอเป็นคนทำไอติมบ้าง แบบออเดอร์เลย
กลับมาอีกแล้วเหรอพี่ชาย พี่ชายจะสั่งเหมือนเดิมนะ
อืม
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
โอเค อืมถ้ากลวยไม่มี รอเรือ โอเค เสิร์ฟให้แล้ว ยังไม่ทำความสะอาดร้านอีกหรือ
มันต้องมีไฟดับเปล่าวะ ข้างหลังมันไปได้อะ
จะไม่มีไฟดับเลย ลูกค้ามาลูกค้ามา ผู้หญิงมาตอนดึกเนี่ยนะ ไปครับ
อาจจะแบบ
คุณผู้หญิงไปทางนั้นเลยครับ
อาจจะเป็นชาวล็อกผู้ชายที่แบบผู้ชายหน้าหวาน ชาวล็อกอะชาวล็อก
หวานจัดเลยเนี่ย เฮ้ยผมยังแยกไม่ออกเลยเนี่ย
โอ้ไม่ มีนม
เฮ้ย อะไรนะ
กาก
เขาจะฟังผิด ไอศกรีมวานิลา โอเคครับ คุณผู้หญิงเฮ้ยคุณผู้ชาย คน ให้เรียกว่าอะไรอะ
คุณพุตุ๊ด
คุณผู้หญิงโอเค ชายฉิงหญิง เชิญครับคุณลูกค้าเดี๋ยวส่องไฟให้ครับทางนี้ทางนี้โอเคอันนี้ออกไปก่อนเลย โอเค รับรับออเดอร์เลยครับ
Strawberry, please.
สตรอเบอรี่ไอ้ลิงมาซื้อครั้งเดียวไปเลยนะ
<laughs> คงจะอร่อยเกินไปแหละ
อร่อยจนหนีหาย
ใช่
Thank you.
ยังหงุดหงิดกับขนาดตัวอยู่เลยแฮะ โทรศัพท์โทรศัพท์ รับเลยรับเลย รับเลย
กูอีกแล้ว
สวัสดี
จะตามกันไปทุกที่
I left a gift across the road for
ผีเราวิญญาณร่อน ฉันเนียงขวัญไว้คนข้ามถนน
ฉันจะฟังให้คนฟังตรง อะไรอ่ะทิ้งใครไว้
เดี๋ยว
หรือว่า ลิง อะไรอะ
ไป What do I doing?
ทดสอบเอ้ยใครอ่ะมีคน ไปพร้อมกันไหม
เปิดไฟ
ไม่มืดเลยนะ มีรถไหม
นี่บ้านเหมือนกันเลยนะเนี่ย เอาเฮ้ยไอคนที่มาซื้อของกูบ่อยๆนี่มา
ใช่อะไรอ่ะ
ผีช้อนนี่เฮีย
Ctrl C Ctrl V ฉันควรออกไปจากที่นี่ฉันเพียงแค่ต้องการกินอาหารให้เสร็จจากนั้นฉันควรออกไปจากที่เฮ้ยสามารถ กลับร้าน ล้างจานนะ เรายังจะทำงานอยู่อีกเหรอ เป็นแบบนี้ก็น่าจะหนีออกไปก่อนแล้วนะ
เป็นกูไม่อยู่ตั้งแต่เจอมันยืนหน้าร้านตอนแรกละ
ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกก็มีฮะ โอเค อะไร เราทุกคนกรีดร้องสำหรับไอศกรีม อะไรไอติมทำไม ใคร อ๋อไม่ใช่อ๋อต้นไม้ คนผู้หญิงคนสงสัยจะชอบอาหารเอ้ยไอติมเรา เอ๊ะแปลกฮะ ไอติมร้านเราอร่อยดี ใช่ไม่ใช่ไอติมเรา รับออเดอร์ครับ
อย่าบอก ตอบแชทอยู่
<laughs>
Strawberry, please.
สตรอเบอรี่ครีมโอเค
แค่ได้แค่ได้แค่
เฮ้ยถ้าให้ผิดอันไปจะเป็นไง
ไม่รับ
เหรอ
มึงให้เลยนานยังวะ
เออขอโทษ
โอเคได้แค่ ตรวจสอบสินค้าในชังโอ้โอ มาพร้อมกับกูเลย
ทำไม มีอะไร หนึ่งสองไป
ไปนะ เราจะวิ่งหมดแล้วไอจะทีมไอจะทีมไอจะทีม
โอเคเดี๋ยวเหมือนว่าเราจะคนโทรไปที่โกดัง เฮ้ยบังเฮ้ยบังเยอะเฮ้ยเซน
ชุบปั๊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 บซิกแซกซิกแซก
เฮ้ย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 
เฮ้ยซิกแซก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 
เฮ้ยบัง จะอ่านไม่ออก
Yes, how can I help you?
ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร
กูต้องการของ
ของอะไร
ของขาด
ของมาเติมเหรอ
ของ
ฉันต้องการไอศครีมช็อกโกแลตวานิลาและสตรอเบอรี่เหรอ
Perfect, I'll have a truck sent your way.
สมมติแบบฉันจะส่งรถบรรทุกไปให้คุณอ๋อเราน่าจะหนีไปพร้อมกับรถบรรทุก
โอ้โหชีวิตแบบ
ไม่ก็คนขับมาก็คือไอ้นั่น เอาเส้นหาย เส้นหาย
อยู่
อ๋อ เฮ้ยนึกว่าน้ำนะตอนแรกเนี่ย คนละครับ จะทางนี้ครับเอ้ย รับออเดอร์ครับ
Vanilla, please.
วานิลาแก่ลูกค้า วานิลา
เจ็บเฟนะแอมเบอร์ เฮ้ยอีกบ่ายสองหรือเปล่า
บ่ายสองอะไร
Thank you.
คุยแชทคุยแชท
อ่า คุณลูกค้าคนเดิมสงสัยจะติดใจไอติม โอเคครับเชิญครับ วิ่งไม่ได้ครับรอแป๊บหนึ่งโอเค สองทางฮะเอ้ย มีดาวอยู่ข้างหลัง คนอื่นไม่มีนะทำไมผู้หญิงคนนี้มีดาวอยู่ข้างหลัง รู้สึกว่าแปลกๆแล้วเซน
ดาวไงวะ
มีดาวอยู่ข้างหลังอะ
รอยสักไง
ดาวช็อกโกแลตคนอื่นไม่มีไง พร้อมวิ่งครับ
Thank you.
อ๋อสงสัยจะคิดไปเอง ครับสาวๆใครขยันโทรมาจังเลย อย่าบังนะ
อยู่ข้างในเอง
นะสวัสดี
What do I doing?
I'm
I see you.
Come grab the supply.
I see you ฮะว่าไง
มึงจอดไป
อยู่ตามถนนมาหยิบอุปกรณ์กัน
กูไม่ไป กูไม่ไป
ไปสิไป ไปเลยไป
มึงไปจอดอะไรตรงนั้นข้างหน้านี่ก็มี
ไม่จอดตรงร้านอะหน้าร้านก็ได้นี่
เหี้ยนี่มันโง่จริง
ไม่มีปุ่มวิ่งอีก สงสัยจะวิ่งหนีไม่ได้ ฮะ
แล้วดูเสียงตกใจ มันวิ่งได้แต่กูวิ่งไม่ได้คนเชี่ย
อ๋อ ก็มีถังขยะอยู่ข้างหลังนะ คุณตาย
กูรอด
อ่ะ ดูสิ ไม่น่าหัน
กูซ่อนในถัง
ไม่น่าหันไป
กูรอด
เฮ้ยเติมดีไหมเนี่ย ไม่เติมหรอกมันใกล้จบแล้ว